Scott Pilgrim แอนิเมชันที่ได้พูดถึงสกอตที่บังเอิญได้พบกับสาวในฝัน ที่เขาไม่อยากจะเชื่อว่าเธอมีอยู่จริง แต่เขาก็ได้รู้ว่าเธอคนนี้นั้นมีแฟนเก่าตั้ง7คน ที่ได้ก่อตั้งองค์กรชั่วร้ายที่มีชื่อว่าองค์กรแฟนเก่าสุดชั่วร้ายของราโมนาและวันนี้ครับผมก็จะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ 7 แฟนเก่า ในองค์กรแฟนเก่าสุดชั่วร้ายของราโมนาอย่าง The League of Ramona Evil Ex-Boyfriend คำเตือนคลิปนี้มีเนื้อหา spoil และอาจจะมีข้อมูลใดผิดพลาดไปก็ขออภัยมาณที่นี้นะครับซึ่งแอนิเมชันเรื่องนี้เนี่ยเอาจริงมันก็ดูไม่ค่อยจะรู้เรื่องหรอก ถ้าอยากจะรู้เรื่องว่าที่มาของพลังอะไรนู่นนี่นั่นมาก็ต้องไปดูมังงะหรือว่า comic ของเรื่องนี้นะครับหากว่าผมให้ข้อมูลใดผิดพลาดไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย ตอนนี้ก็ไปชมกันเลยครับ แฟนคนที่1แมทธิวพาเทล เขาเป็นแฟนคนแรกสุดชั่วร้ายของราโมนาทางคู่ได้คบกันตอนม.ต้น ซึ่งก็น่าจะตอนอายุ 13 ปีครับ ซึ่งตอนนั้นราโมนานี่ก็เป็นเด็กสาว popular ในหมู่แก๊งนักกีฬาที่กำลังเย้ยวๆกันอยู่ และโดยเหตุผลที่ฟังไม่ค่อยขึ้นที่แมทธิวพาเทลนั้นไม่ใช่นักกีฬาผิวขาวเพียงคนเดียวในย่าน ทั้งคู่นี่ก็เลยได้คบกัน และก็จัดการพวกนักกีฬาด้วยพลังของทั้งคู่ ซึ่งแมทธิวพาเทลนั้นมีพลังลี้ลับที่สามารถ summon ฮิปเตอร์ปีศาจสาวสุดน่ารักออกมาต่อสู้ด้วย และเขาก็ยังมีพลังอื่นๆ ที่ไม่สามารถอธิบายได้ แต่ว่ากันว่ามันเป็นพลังจิต ซึ่งรูปลักษณ์ของพลังของเขาก็จะมักเป็นเทพของอินเดีย แต่ทั้งคู่ก็คบกันได้แค่ 2 สัปดาห์ และจูบกันแค่เพียงครั้งเดียวก่อนจะเลิกลากันไป เพราะความเป็นวัยรุ่นและความไม่แน่นอน ก่อนที่เขาจะได้ย้ายไปยังที่ห่างไกลซึ่งตัวของราโมนาได้กล่าวว่า เดิมทีแล้วแมทธิวนั้นไม่ใช่คนชั่วร้าย แต่เขามาเริ่มร้ายตอนม.ปลาย สุดท้ายเขาก็ได้เข้าเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรแฟนเก่าสุดชั่วร้ายของราโมนาและออกล่าแฟนใหม่ของเธอจากสกอตพิลกิม และในการต่อสู้นั้นมันก็จบลงด้วยการหายตัวไปของสกอตพิลกิมทำให้แมทธิวเชื่อว่าเขานั้นฆ่าสกอตไปแล้ว หลังจากการต่อสู้กับสกอตแมทธิวก็ได้ไปท้าทายกีเดียนหัวหน้าองค์กร และก็สามารถเอาชนะมาได้พร้อมกับยึดสมบัติทุกอย่างของกีเดียนมาเป็นของตัวเองซึ่งหลังจากที่เขาชนะและยึดครององค์กรสำเร็จแมทธิวก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้สนใจราโมนาอีกต่อไป เขาได้บริหารบริษัทและลงทุนเกี่ยวกับค่ายหนังค่ายเพลงเพื่อสนอง need ตัวเอง ก่อนที่ช่วงสุดท้ายของซีรีส์แมทธิวจะได้รู้ตัวว่าตัวเขานั้นไม่เหมาะจะเป็น CEO เพราะ CEO นั้นไม่ใช่แนวของเขา เขาชอบการแสดงบรอดเวย์มากกว่า ก็เลยคืนบริษัทให้กอร์ดอน
ฉันชนะนะ แปลว่าเรากลับมาคบกันอีกได้แล้ว ใช่ไหม
แฟนคนที่ 2 ลูคัสรีดาราหนุ่มไฟแรงผู้แสนจะโด่งดังและหลงตัวเอง เขาเป็นแฟนคนที่ 2 ของราโมนาและมีรอยสักตรงคอเป็นหมายเลข 2 ครับ เดิมที่เจ้าหมอนี่เนี่ยไม่ได้มีชื่อเสียงเป็น no name ไม่เป็นที่รู้จักของใครสักคน ซึ่งเขาเนี่ยก็ชอบเล่นสเก็ตบอร์ด ซึ่งก็น่าจะเป็นผลมาจากราโมนาครับส่วนหนึ่ง และลูคัสก็ได้สัมผัสถึงความอ่อนโยนของราโมนาซึ่งทั้งคู่นั้นก็ได้คบกันในช่วงปีแรกของม.ปลายและได้ออกเดทกันบ่อยๆแต่ว่าหลังจากนั้นราโมนานี่ก็หักอกลูคัสดังปอเพราะนั้นนอกใจไปกับทอดอินแกมแฟนคนที่ 3 ของเธอทำให้ลูคัสเสียใจมากๆ แถมหมอนั้นก็ยังหล่อกว่าและก็ดีกว่าเขาอีกด้วย นั่นอาจจะเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมตัวของเขานั้นถึงเลือกที่จะกลายเป็นคนดัง และดูเหมือนว่าตัวของเขานั้นจะก้าวข้ามความรู้สึกเสียใจที่ราโมนานั้นทิ้งเขาไปได้แล้ว แต่ลึกๆเขาก็ยังแอบคิดถึงราโมนาและมีปมในใจว่าทำไมตัวของเธอนั้นถึงได้ทิ้งเขาไป ดังนั้นในตอนที่เขาตกงานหลังจากแสดงหนังประวัติของสกอตฟิลกิมเขาก็ได้คุยกับราโมนา ว่าตอนนี้เนี่ยเขาเป็น no name แล้วซึ่งราโมนานี่ก็บอกว่าแต่ก่อนลูคัสนี่ก็เป็น nobody เป็น no name เธอก็ยังคบกับเขานั่นทำให้ลูคัสนี่ก็แบบถึงกับเก็บสีหน้าไม่อยู่ครับและจากนั้นลูคัสก็ได้เผยว่าเขาเนี่ยไปได้ลักพาตัวสกอตพิลกิมซึ่งจากที่เราเห็นนั้นตัวของเขาเนี่ยก็เป็นคนดีมากๆว่ากันว่าลูคัสเป็นเพียงคนเดียวในองค์กรแฟนเก่าของราโมนาที่ไม่ได้เป็นคนชั่วร้ายเขาออกจะเป็นคนดีและดีที่สุดในกลุ่มเลยก็ว่าได้แต่ตัวของเขานั้นก็เป็นเพียงคนเดียวที่ไม่ได้มีพลังพิเศษเหมือนกับเพื่อนคนอื่นๆสุดท้ายหลังจากที่เขาต้องเสียการเสียงานไปในช่วงสุดท้ายของซีรีส์เราก็จะได้เห็นว่าเขามาทำอาชีพบาริต้าที่ร้านของเพื่อนสกอตและสาวน้อยสาวใหญ่ก็ต่างชื่นชอบเขาและดูเหมือนว่าเขาจะเริ่มตกหลุมรักใครบางคนที่เป็นเพื่อนของสกอตขึ้นมาบ้างแล้ว
ก็ตอนนั้นนายก็เป็น nobody จริง ๆ แต่ฉันก็คบกับนายนะ
เอ้ยยอมรับก็ได้
อันดับที่ 3 ทอดอินแกมด้วยพลังแห่งวีแกนไม่มีแฟนใหม่คนไหนรอดพ้นสายตาของข้าไปได้ทอนเป็นแฟนเก่าคนที่ 3 ของราโมนาที่คบซ้อนตอนที่ราโมนานั้นคบกับลูคัสทอดเขารู้จักกับเอ็นวีอดัมแฟนเก่าของสกอตตั้งแต่ตอนที่เขาได้ 11 ขวบทางคู่นั้นเป็นเพื่อนสมัยเด็กกันจนกระทั่งทอดนั้นได้ย้ายออกจากโตลอนโตและได้มาพบรักกับราโมนาตลอดช่วงที่เหลือของช่วงม.ปลายซึ่งในเวลาต่อมาเขาก็ได้รับพลังจากการกินวีแกนทำให้เขามีพลังจิตที่สามารถทำอะไรได้หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นการสร้างประตูมิติไปไหนก็ได้พละกำลังอันมหาศาลที่มาในรูปแบบของพลังจิตที่ต่อยดวงจันทร์นั้นให้เป็นรอยอุกกาบาตเพื่อเป็นการพิสูจน์รักกับราโมนาซึ่งราโมนานี่ก็รู้สึกขยะแขยงยังไงก็ไม่รู้ครับแต่สุดท้ายในช่วงจบม.ปลายทางคู่นี่ก็ต้องแยกย้ายกันไปเพราะว่าทอดนั้นเรียนที่มหาวิทยาลัยวีแกนส่วนราโมนานั้นไปเรียนที่แคโรไลนาอินก่อนที่ทอดจะได้กลับมาพบกับเอ็นวีอีกครั้งและก็ได้พบกันในที่สุดจนถึงเนื้อเรื่องปัจจุบันและก็ได้ต่อยดวงจันทร์เพื่อพิสูจน์รักแท้ให้กับเอ็นวีดูด้วยซึ่งเธอนี่ก็ชอบมากๆแต่แล้วความรักของทั้งคู่นั้นก็ต้องพังลงเมื่อทอดเกิดตกหลุมรักเพื่อนหนุ่ม roommate ของสกอตที่มีชื่อว่าวอลเลตและทั้งคู่นี่ก็ตอกกันบ่อยมากบนรถประจำตัวของทอดนั่นแหละตอกไปตอกมาแต่ผลก็ปรากฏว่าทอดที่ตกหลุมรักเขาเข้าเต็มเป้าแต่ว่าวอลเลตมันไม่ได้เกิดความรักกับทอดเลยครับมันแค่อยากตอกเฉยๆทอดนี่แกแบบโอ้โหจุกฟรีเลยโตตอกทุกวันก็นะความเกเรมันไม่เข้าใครออกใครซึ่งมันก็ทำให้ทอดได้เสียใจมากเขาก็เลยประชดชีวิตโดยการเลิกเป็นวีแกนและสูญเสียพลังจิตไปแต่สุดท้ายพลังของเขานี่ก็ได้กลับมาโดยความช่วยเหลือของล็อกแซนหรือว่าล็อกซี่แฟนเก่าอีกคนของราโมนาที่มาช่วยเชียร์ให้เขานั้นกลับไปกินวีแกนอีกครั้งหลังจากที่ล็อกซี่นั้นได้ปรับความเข้าใจกับราโมนาได้ไม่นาน
นายไม่ได้ รักฉันเหรอ แล้วตอนนั้นที่ปิ๊งปังกันล่ะ
ปิ๊งปังอะไร
แฟนเก่าคนที่ 4 ล็อกซี่ลิตเตอร์หรือว่าล็อกแซนเพื่อนร่วมห้องและก็แฟนสาวเพียงคนเดียวของราโมนาแถมเธอก็ยังเป็นลูกครึ่งนินจา มีความสามารถเหมือนกับนินจาทุกอย่างเลยครับซึ่งความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้นมาเริ่มต้นขึ้นตอนที่ทั้งคู่นั้นอยู่ม.ปลายซึ่งในอนิเมะจะบอกว่าอยู่ช่วงมหาลัยครับซึ่งมันก็แบบว่าดูจะเข้าท่ากว่าครับว่าตอนม.ปลายเนี่ยราโมนาคบกับเจ้าทอดไงตอนแรกทั้งคู่นั้นก็เป็นเพื่อนปกตินี่แหละครับเป็นเพื่อนร่วมห้องธรรมดาธรรมดาเมื่อทั้งคู่ได้อยู่ด้วยกันนานๆไปมันก็เกิดความรู้สึกรักใคร่ขึ้นมาและก็ได้มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันทั้งคู่นั้นได้ใช้ช่วงเวลาที่แสนยากลำบากด้วยกันรู้จักอุปนิสัยกันเป็นอย่างดี แต่แล้วตอนที่ทั้งคู่นั้นกำลังจบจากมหาลัยก็ต้องแยกย้ายกันไปซึ่งตัวของล็อกแซนนั้นเธอไม่อยากจะแยกกับลาโมนาเลยแต่ลาโมนานี่ก็ต้องจากไปโดยที่ไม่ได้กล่าวลาเธอสักคำซึ่งนี่ก็เป็นมุมมองของล็อกแซนครับซึ่งตัวของล็อกแซนเธอก็ยังโหยหาความรู้สึกรักใคร่จากลาโมนาแต่ด้วยความที่ไม่ซื่อตรงกับความรู้สึกของตัวเองเท่าไหร่เธอก็เลยไม่ได้รั้งลาโมนาไว้และการจากไปของลาโมนาแบบไม่บอกไม่กล่าวล็อกแซนต้องการเพียงแค่คำขอโทษแต่หลังจากที่สกอตหายตัวไปล็อกแซนก็ได้บุกเข้ามาสู้กับลาโมนาก่อนที่ทั้งคู่นั้นจะได้เข้าไปสู่มิติแห่งภาพยนตร์และต่อสู้กันอย่างดุเดือดซึ่งราโมนาก็สังเกตเห็นใบหน้าที่แสนโศกเศร้าของล็อกแซนได้มันก็ทำให้เธอได้รู้สึกผิดมากๆเธอก็เลยขอโทษล็อกแซนไปซึ่งล็อกแซนนี่ก็รับคำขอโทษแต่ว่าตัวของเธอนั้นกลับไม่ยอมรับที่จะพ่ายแพ้กับราโมนาก็เลยทำการต่อสู้กันอีกครั้งแต่ว่าสุดท้ายแล้วการต่อสู้ในครั้งนั้นราโมนาก็ได้ช่วยชีวิตของเธอไว้จากมิติแห่งภาพยนตร์และทั้งคู่ก็ออกมาจากที่นั่นได้ล็อกแซนในซึ้งใจและก็ได้ให้อภัยกับราโมนาซึ่งราโมนาเองก็ขอยอมแพ้ก่อนที่ทั้งสองสาวจะได้ปรับความเข้าใจกันต่อหน้าต่อตาคิมและก็ได้มาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันแต่ล็อกแซนก็ยังหวังจะเล่นเพื่อนอยู่ครับแต่ว่าราโมนานี่ก็ปฏิเสธไว้ก่อนเธอก็เลยหันไปเล่นกับคิมแทนแต่พอได้จูบกันแล้วมันก็ปรากฏว่ามันไม่ได้เกิดความรู้สึกปิ๊งปังอะไรขึ้นมาเลยและหลังจากนั้นไม่นานเธอก็มีบทบาทสำคัญในการทำให้พลังวีแกนของทอนั้นกลับมาโดยการเชียร์เขานั้นกลับไปกินวีแกนอีกครั้ง
เธอทำให้ฉันต้องรู้สึกไร้ค่า เธอกลัวงั้นเหรอ งั้นก็ดีเลย ฉันก็แค่ต้องการให้เธอมาเจอหน้าฉัน
แฟนคนที่ 5 และ 6 ของราโมนาแฝดคาตายานางิไครและเครนทั้งคู่นี่เป็นแฝดอัจฉริยะครับด้านหุ่นยนต์นะซึ่งเคนเนี่ยก็เป็นคนหัวดำเกิดก่อนใคร 30 ปีราโมนามองว่าทั้งสองคนนั้นเป็นคนที่ค่อนข้างหัวร้อนในตอนที่เธอได้คบกับทั้งสองคนก็ตอนเทอมที่ 2 ของมหาลัยครับซึ่งเธอก็ไม่รู้อะไรเป็นเฟชชี่เจ้าแฝดสองคนนี้ก็เลยเข้ามาปั่นหัวเธอครับมาคบกับเธอเป็นแฟนคิดว่าเธอเนี่ยเป็นเด็กที่ไม่รู้อะไรเลยจริงๆซึ่งราโมนาก็รู้ดีว่าไอ้สองตัวนี้เนี่ยกำลังปั่นหัวเธอเธอก็เลยแก้เคล็ดโดยการคบกับทั้งสองคนซะเลยและให้ความลับดังกล่าวนั้นมันแตกออกเมื่อความลับถูกเปิดเผยเธอก็สะใจมากๆเพื่อนๆที่ฟังเรื่องของราโมนาคือต่างพูดว่า
บ้าเอ้ยราโมน่า
บ้าเอ๋ยราโมนา
ซึ่งราโมนานี่ก็คิดว่าการหายตัวไปของสกอตเกิดจากทั้งสองหนุ่มอัจฉริยะนี่แหละที่สร้างหุ่นยนต์วีแกนขึ้นมาหุ่นยนต์วีแกนที่มีพลังวีแกนแข็งแกร่งกว่าทอดว่าแต่หุ่นยนต์ที่ไหนมากินอาหารวะแต่มันก็ปรากฏว่าไม่ใช่ฝีมือทั้งสองคนนี้ครับซึ่งมันก็ไม่เชิงหรอกเพราะว่าสองคนนี้จากอนาคตเนี่ยเป็นคนทำหุ่นยนต์นี้ขึ้นมาถ้าพูดเนี่ยจะเป็นการ spoil อนาคตนะเนี่ยและจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเราก็จะได้รู้ว่าหลังจากที่ทั้งสองคนนั้นได้เลิกกับราโมนาทั้งคู่ก็ดูจะไม่ได้ติดใจเรื่องของราโมนาเลยครับเพราะจากการถูกหักอกของเธอครั้งนั้นมันก็ทำให้ทั้งคู่สนิทกันมากขึ้นและสัญญาว่าจะสามัคคีกันเอาเป็นว่า spoil เลยเลยกันครับในอนาคตที่สองคนนี้เนี่ยจะเป็นเพื่อนสนิทของสกอตและเขาเนี่ยก็ได้ทำหุ่นยนต์วีแกนขึ้นมา
สกอตพิลกริมละครเพลงกระจิตริดมหาศาล เราไม่ได้มาเพื่อสู้ เจ้าหุ่นบอกว่าในอนาคตเราจะซี้กัน เพราะงั้น ไว้เจอกันพวก
แฟนคนที่ 7 ของราโมนากีเดียน กอร์ดอนเกรฟหัวหน้าองค์กรแฟนเก่าสุดชั่วร้ายของราโมนากีเดียนชื่อจริงว่ากอร์ดอนเกรฟเขาอยู่โรงเรียนเดียวกันกับจูรี่เพื่อนของสกอตซึ่งเขาก็เป็นพวกแปลกๆเนิร์ดๆสวมแว่นตาหนาเต๋อใส่เสื้อดูตลกๆทุกคนมักจะเรียกเขาว่าไอ้กล้าเพราะว่าตัวของเขานั้นใส่เสื้อที่มีข้อความว่าไม่กลัวหลังจากที่เขาสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองและไปสารภาพรักกับสาวฮอตประจำโรงเรียนด้วยแผนทำธุรกิจ 12 ประการมันก็ทำให้เขาถูกหัวเราะเยาะจากคนรอบข้างก่อนที่เขาจะได้ย้ายออกและก็ได้สร้างความมั่งคั่งซึ่งระหว่างที่อยู่ที่เดิมนั้นก็ดูเหมือนว่าเขากับจูรี่จะเคยคบกันด้วยครับทำให้จูรี่ไม่เคยลืมเขาเลยก่อนที่ในเวลาต่อมากีเดียนจะได้พบรักกับราโมนาหลังจากที่เขาร่ำรวยและได้ร่วมปาร์ตี้ที่นิวยอร์กซึ่งสำหรับราโมนาเธอมองว่าความรักครั้งนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่จริงจังมากแต่สำหรับกีเดียนเขาก็มองว่านี่ก็แค่การทดลอง The Goal เท่านั้นซึ่ง The Goal นี่ก็เป็นการใช้พลังจิตกลุ่มหัวใจของอีกฝ่ายมาคุมขังไว้ในใจครับแต่ว่าในเวลาต่อมาเขาก็เริ่มเบื่อราโมนาก็เลยผลักไสเธอออกซึ่งราโมนานี่ก็โกรธมากๆก็เลยตัดสินใจทิ้งกีเดียนและจะทิ้งจดหมายไว้ให้กับเขาเพื่อเป็นการบอกลาเมื่อกีเดียนได้รู้ก็พยายามรั้งเธอไว้ทำให้ราโมนาถูกครอบงำด้วย The Goal และโกรธสุดๆเธอก็เลยหนีหายไปใน subspace ซึ่งผมก็ไม่รู้ครับว่ามันคืออะไรแต่ว่ากันว่า subspace เนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่ราโมนาเนี่ยใช้หนีไปนู่นไปนี่บ่อยมากๆและก็เป็นสถานที่ที่ใช้ในการเดินทางข้ามมิติอะไรต่างๆบ่อยมากๆด้วยหลังจากที่ราโมนาหายไปกีเดียนเนี่ยก็ได้แต่คร่ำครวญครับจนเสียสติก่อนที่เขาจะได้พบกับ6แฟนเก่าผู้ชั่วร้ายของราโมนากีเดียนเนี่ยก็เลยเกิดแรงบันดาลใจเกิดไอเดียได้ก่อตั้งองค์กรแฟนเก่าสุดชั่วร้ายของราโมนา The League of Ramona Evil Ex-Boyfriend ทางที่ในกลุ่มนี้ก็มีผู้หญิงเหมือนกันแต่หลังจากที่แมทธิวเอาชนะสกอตได้ตัวของกีเดียนก็ต้องสูญเสียสมบัติทุกอย่างที่เขาทำมาเมื่อแมทธิวพาเทลมาท้าเขาต่อสู้โดยมีบริษัทเป็นเดิมพันซึ่งกีเดียนตอนแรกก็ไม่รับคำท้าแต่ก็ถูกปักปำจากสมาชิกที่เหลือเขาก็เลยต้องงัดทุกอย่างเข้ามาต่อสู้เพื่อปกป้องบริษัทของเขาแต่สุดท้ายเขาก็พ่ายแพ้ทำให้เขาตกอยู่ในสภาพน่าสมเพชและกลับไปยังบ้านเกิดและก็ได้พบกับจูรี่คนรักเก่าของเขาซึ่งตัวของจูรี่ก็ยอมรับสภาพอันเละเทะของกีเดียนได้ทำให้ทั้งคู่ได้เป็นแฟนกันซึ่งเจ้ากีเดียนนั้นก็มีสภาพเป็นหนุ่มนิดติดเกมติดอนิเมะไปวันๆและก็มีเพื่อนเก่าในลีกอย่างลูคัสมาเป็นเพื่อนสนิทซึ่งเราก็ต้องอธิบายก่อนว่าตอนที่กีเดียนนั้นสูญเสียบริษัทเนี่ยกีเดียนเนี่ยพยายามขอให้ลูคัสมาช่วยเขาแต่ลูคัสได้ก็มองว่านั่นเป็นการตัดสินใจของกีเดียนเขาก็เลยไม่ยื่นมือเข้ามาช่วยซึ่งในตอนที่เขาไปพบกับกีเดียนหลังจากที่กีเดียนมาอยู่กับจูลี่นั้นเขาก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะได้เป็นเพื่อนกับกีเดียนหรอกครับแต่ว่ากีเดียนเนี่ยกลับขอร้องให้เขามาเป็นเพื่อนกันสักหน่อยทั้งคู่นี่ก็เลยได้เป็นเพื่อนสนิทกันแต่ในช่วงสุดท้ายของซีรีส์กอร์ดอนและก็จูรี่ทั้งคู่นี่ก็ได้ร่วมกันวางแผนเบิ่มระเบิดเวทีบรอดเวย์ของแมทธิวแต่มันกลับกลายเป็นว่าแมทธิวรู้ทันและก็จับได้ก่อนที่แมทธิวเขาจะได้เฉลยว่าตัวของเขานั้นเริ่มเบื่อกับการเป็น CEO และมันก็ไม่เหมาะกับเขาสักนิดก็เลยคืนบริษัทให้กอร์ดอนโดยแลกกับที่แมทธิวนั้นจะยังได้เป็นนักร้องนักแสดงในสังกัดของบริษัทกีเดียนต่อไปซึ่งกีเดียนกับจูลี่นี่ก็ดีใจมากๆดีใจจะแบบอะไรครับเนี่ยดีใจเวอร์ก็นึกว่าเป็นตัวร้ายเอาจริงก็เป็นตัวร้ายนั่นแหละ
กิเดนเกรฟส์จีแมนเหรอ
เธอก็ จำฉันไม่ได้สินะ
แฟนเก่าคนล่าสุดของราโมนาสกอตพิวแก่ซึ่งเอาจริงๆก็คือสกอตพิลกริมมาเลยครับแต่เป็นสกอตพิลกริมจากโลกอนาคตครับสกอตพิลแก่หรือว่า Future สกอตเขาเป็นสกอตที่ได้คบกับราโมนาและชีวิตดิ่งลงเหวครับซึ่งเอาจริงๆก็เป็นผลมาจากความงี่เง่าของมันนั่นแหละครับเพราะในอนาคตราโมนานั้นเธอบอกว่าเธออยากมีพื้นที่ส่วนตัวแต่เจ้าสกอตนี่ก็ดันเข้าใจว่าเธอตั้งใจจะบอกเลิกเขาเขาก็เลยปล่อยเธอไปและก็เริ่มทำตัวหมดอนาคตทำตัวเละเทะทำตัวไม่ได้เรื่องทำให้ชีวิตของเขานั้นดิ่งลงเหวเขาก็เลยตัดสินใจที่จะพาสกอตจากอดีตมาดูว่าชีวิตในอนาคตของเขานั้นเป็นยังไงและพยายามเป่าหูให้เขานั้นเลิกรากับราโมนาและอย่าคบกันเด็ดขาดแถมยังไม่พอเขาเนี่ยก็ยังแอบใส่ nanomachine ลงในเครื่องดื่มของสกอตเพื่อให้เขานั้นจูบกับราโมนาในอดีตไม่ได้และดูเหมือนว่าเขาเนี่ยก็รู้ดีว่าแผนเป่าหูของเขาน่าจะใช้ไม่ได้ผลซึ่งมันก็จริงดังนั้นเพราะว่าสกอตได้ไปเจอกับ Future ราโมนาที่พอแก่ตัวไปเนี่ยก็ยังสวยเหมือนเดิมสกอตนี่ก็ได้คุยกับเธอจนได้เข้าใจว่าตัวของเธอนั้นรักสกอตมากแค่ไหนมองว่าสกอตนั้นเป็นรักแท้สกอตนี่ก็เลยย้อนเวลากลับมาเพื่อกลับไปหาราโมนาอีกครั้งและก็พยายามจูบเธอแต่ก็ไม่สามารถจูบได้ซึ่ง Future สกอตนั้นเมื่อเขารู้ว่าอดีตไม่ได้เปลี่ยนแปลงอนาคตไม่ได้เปลี่ยนไปเขาเนี่ยก็โกรธมากๆก็เลยย้อนเวลากลับมายังปัจจุบันเพื่อที่จะได้ดึงทุกคนนั้นมายัง subspace และก็ฆ่าทิ้งซะแต่เขานี่ก็ถูกราโมนาร่างทองที่เป็นการผสานร่างของ Future ราโมนาและราโมนาจากปัจจุบันได้สอนเรื่องรักๆใคร่ๆให้กับสกอตทั้งสองคนและก็ได้ขับไล่ Future สกอตกลับไปยังอนาคตเพื่อที่จะได้ปรับความเข้าใจกันอีกทีและมันก็ปรากฏว่าตัวของ Future สกอตนั่นแหละคือต้นเหตุของความวุ่นวายทั้งหมดตั้งแต่ตอนที่สกอตนั้นต่อสู้กับแมทธิวพาเทลและหายตัวไปตัวของ Future สกอตนั้นได้สนิทกับสองพี่น้องคาตายานางิจึงได้ให้ทั้งคู่นั้นสร้างหุ่นยนต์วีแกนขึ้นมาและก็ได้สร้างประตูมิติดึงสกอตข้ามเวลามายังอนาคตเพื่อทำตามแผนเลิกรากับราโมนาซึ่งหลังจากที่เขานั้นกลับไปยังอนาคตเราก็ไม่รู้ว่าชะตากรรมของเขาจะเป็นยังไงต่อไปแต่ก็มีความเป็นไปได้ว่าเขาจะได้ปรับความเข้าใจกับ Future ราโมนาอีกครั้งส่วนสกอตและก็ราโมนาในปัจจุบันทั้งคู่ในก็ได้คบหากันและก็ได้จูบกันต่อหน้าต่อตาแฟนเก่าของเธอที่คอยเชียร์ให้ทั้งสองนั้นจูบกันไปสักที
ไม่แชทมาบอกเลย จนวอลเลสมาบอกว่านายฝึกฝนเพื่อกลับมาสู้ตัวเองในอดีต
ก็ไม่ใช่แค่ตัวฉันนะ สู้อีกหลายคนเลย แล้วเรามีหุ่นยนต์ด้วย
และนี่ก็คือเรื่องราว 7 แฟนเก่าสุดชั่วร้ายของราโมนาซึ่งก็มีแถมมา1คนครับก็คือสกอตพิวแก่ก็เป็นยังไงกันบ้างถ้าหากว่ามีข้อมูลใดผิดพลาดไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับผมเนี่ยได้ข้อมูลมาจากอนิเมะอย่างเดียวครับไม่ได้หามาจาก comic นะซึ่งถ้าหากอยากจะรู้ความซับซ้อนอะไรต่างๆนานาเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยก็สามารถไปหา comic และก็หาอนิเมะดูได้เอาจริงเนี่ยถ้าอ่าน comic และก็ดูอนิเมะประสานกันไปเนี่ยน่าจะเข้าใจมากกว่าเรื่องราวมันเนี่ยค่อนข้างจะกาวและก็เข้าใจยากซึ่งอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยก็สามารถหาดูได้ที่ Netflix นะครับส่วน comic เนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไปหาดูที่ไหนก็เลยไม่ได้หาข้อมูลที่มันครบถ้วนให้ผู้ชมดูครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ